สวัสดีค่ะ ดาเองนะคะ วันนี้ดาจะมารีวิวลูกไหนแล้วก็เชอรี่ดอยนะคะ นี่ ดาจะมาบอกความแตกต่างของลูกไหนแล้วก็เชอรี่ดอยให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าลูกไหนเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะทุกคน เนี่ย อันนี้คือลูกไหนนะคะ แล้วดูเปลือกเขานะ เปลือกเขามันจะเป็นแบบจุดๆอะ จุดๆ ตืดๆ นี่นะคะ มันจะจุดๆแบบเนี้ย ส่วนลูกเชอรี่เนี่ย ก็จะเนียนเลยนะคะ เนียนแล้วก็มีบ้างนิดนึง แล้วก็ข้างในอ่ะมันจะต่างกันนะทุกคน ถ้าลูกไหนเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวกัดให้ดู อือหือกรอบมาก อืม ฉ่ำๆเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ลูกไหน ส่วนเชอรี่ดอยจะเป็นสีส้มนะ ไม่เชื่อลองดู อือหือ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ ลูกไหนกรอบมาก อันนี้เป็นส่วนของน้องวันนะคะ โหกรอบมากเลยอะ จะจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะ ดาก็มีอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดาจะจิ้มอาชีของแม่ก่อนนะ อาชีก็คือถั่วเน่านะคะ ที่เขาทำเป็นแผ่นๆแล้วอะ แล้วก็มาเผาใช่ไหม มาย่างแล้วก็ค่อยตำ อ่า นี่นะคะ แม่ตำให้ดา <laughs> อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมาก คืออาชีอันเนี้ยมันนัวไง เพราะว่าเขาปรุงเรียบร้อยแล้ว รสชาติก็คือแบบดีมาก อืม เชอรี่ดอยบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ นี่ โอ้โห อืม เขาเริ่มสุกแล้วอะ ก็เลยแบบหวานน้อยๆ อืม ถ้าลูกเนี้ยน่าจะกำลังดี แข็งมาก น่าจะกรอบค่ะ อร่อยมากทุกคน แต่ปีนี้ดาไม่ได้ขายแล้วนะคะ น่าจะอีกนานๆเลย อีกนานอีกยาวเลยกว่าจะได้ขาย อืม มาจิ้มพริกเกลือบ้างนะคะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ โอเค นี่ กินลูกนี้นะคะ ลูกไหนนะคะ ลูกนี้น่าจะแบบกรอบๆเลย เพราะว่าผิวยังแอบเขียวนิดนึง เขียวๆเบาๆค่ะ อืม ดีมากเลยอ่ะ ดูสิ น้ำมันแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ อือหือ อร่อยมาก เชอร์รี่นะคะ อืม อ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ สรุปนะคะ ลูกไหนแล้วก็เชอร์รี่ดอยอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ นี่มันไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าพลัมแดง พลัมเหลือง หรือบางคนก็เรียกว่าเชอร์รี่ส้ม เชอร์รี่แดงเงี้ยค่ะ บางคนนะ ก็ถ้าคนที่คุยด้วยเขารู้เรื่องก็อืมก็คงเข้าใจกันแหละมั้งอืมแต่ว่าทางดาเขาก็จะเรียกว่าลูกไหนนะคะ แล้วก็เชอร์รี่ดอยค่ะ ลูกไหนข้างในจะเป็นสีแดงนะ กัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ลูกนี้คือหวานฉ่ำมากทุกคน โอเคค่ะ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย